สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถยันมาห้าสิบเอ็ดแรงมานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นยันมาห้าสิบเอ็ดแรงมีใบมีดดานีน่าแล้วก็ผานหลังครับ ไมล์หนึ่งพันสองร้อยชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวยางหน้าผมจะเปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่ง อ่าเพิ่งทำออกมานะครับนะท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ที่เก่าครับ ตัวนี้มาในราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังนะ ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ ลองสตาร์ทแล้วลองขับดูครับสตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ยันมาห้าสิบเอ็ดแรงนะตัวนี้ครับ เดินหน้ามาอีกรอบครับ เสียงนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้นิ่มมาก สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยัง ต่อรองได้ครับ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทครับ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกนะ โอเคครับที่นี้ก็แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ